ค่ะวันนี้ทักทายค่ะช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้ ดูสวนพี่เพนเขียวชอุ่มเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้พี่เพนจะทำอะไร มันเหน็บหรือมันเห็บที่ทุกคนเรียกอะค่ะ นี่พี่เพนจะปลูกมันเหน็บหรือมันเห็บนั่นเองค่ะ เห็นไหมได้เตรียม เมล็ดพันธุ์ไว้ได้เตรียม หัวมันไว้ นานแล้วค่ะ ก็เลยจะลงวันนี้เขาบอกว่าดินที่ปลูก ดินที่เผาถ่านเนี่ยเป็นดินที่มีธาตุอาหารสูง ตรงนี้พี่เพนก็จะเลยเลยจะต้องมาลองกับมันมันมันเหน็บนี่แหละค่ะ ก็จะปลูกแล้วก็ พอพี่เพนปลูกเสร็จนะคะ แล้วพี่เพนก็จะเอาฟางมากลบ แล้วพอเขาแตกยอดออกมาทีนี้ให้เขาเลื้อย เพราะมันพวกนี้ มันจะออกหัวที่เถาอะค่ะ แล้วเถาจะเต็มไปหมดเลย ตามที่พี่เพนเคยทำมานะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เลยมาลองกับพื้นที่ที่เผาถ่านตรงนี้พ่อพี่นางมาช่วยเผาถ่านให้เป็นสองเตานะคะ เตาฝั่งนู้นพี่เพนก็จะไว้ เพาะมะละกอฮอลแลนด์ เอาดินใช้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้เป็นการปลูกมันเหน็บนั่นเอง แล้วก็พี่เพนก็จะเอามะละกอฮอลแลนด์ต้นที่เพาะแล้วมาลงตรงนี้ด้วย แล้วก็เอาทุเรียนมาลงอีกสองต้นค่ะ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นที่ทดลองของพี่เพนเลย ที่คนแก่คนเฒ่าเขาบอกว่าดินเผาถ่านมันเป็นดินดีเป็นดินที่ฆ่าเชื้อโรคแล้วค่ะ ลักษณะการปลูกนะ แล้วก็หัว หัวมันเหน็บของพี่เพนก็ประมาณนี้ค่ะ จริงๆอ่ะ เมื่อวานมันสวยกันนี้พี่เพนลืมไว้ตากแดดดูค่ะ เฉาไปเลย ดู แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลังจากพี่เพนปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนที่คลิปที่มัน ลงหัวหรือไม่มันเจริญเติบโตยังไงเดี๋ยวพี่พี่เพนลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะพี่เพนหยอดไปเลยหนึ่งหัว นี่กบไปเลยค่ะ แล้วทีนี้พี่เพนจะเอา เอาฟาง เอาฟางมาคลุมเขาเลยค่ะอย่าให้วัชพืชมันขึ้น ซึ่งตรงนี้วัชพืชมันก็ขึ้นยากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า มันดินมันโดนเผามาเนาะ เนี่ยค่ะ นี่โยนเลย ตุบตุบ ตุบ ไม่ยากเลยพี่เพนปลูกอย่าทำอะไรให้มันยากค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้มันมีมี หน่อขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่เพนจะลงให้ดูเรื่อยๆซึ่งตรงเนี้ยดูที่พ่อแกเก็บเอ่อ เขาเรียกอะไรเก็บถ่านออกไปอะค่ะดูดินมันร่วนซุยดีมากๆเลยค่ะ ก็ทุเรียนพี่เพนจะลงตรงนี้สักสองต้นคือปลูกเป็นต้นคู่นะคะ ลองดู มันน่าจะได้ผลแหละเหมือนที่โบราณท่านว่าก็ต้องเรียนแบบคนแก่เนาะ เอ่อ ก่อนหน้านี้มันมันเหน็บพี่เพนก็ลงบ้างแต่ก็ไม่เยอะค่ะพอได้ทานพอได้ขายนิดนึงทีนี้ทำไปทำมาพันธุ์ก็จะสูญหายหมด ก็เลยนี่แหละต้องมาอนุรักษ์แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปให้ดู ถ้ามันได้เป็นเรื่องเป็นราวดียังไง พี่มันก็จะ ทำเป็นเรื่องเป็นราวไป เพราะมันก็ มันเก็บง่ายกับมันเทศค่ะ มันเทศเนี่ยโอ้โห หลายขั้นตอนเหลือเกินค่ะ คนงานไม่มีนี่จบเลย มันพวกนี้นะคะ อ่าแมงเสี้ยนดินอะไรก็ไม่กินด้วย กินก็กินน้อยค่ะ อ่ามันเทศเสี้ยนดินก็เยอะ มันนี้เป็นมันธรรมชาติ ใครทานมันเนี้ยพี่เพนบอกเลยว่า แทบจะ เป็นพืชหัวเป็นธัญพืชเป็นพืช อ่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่แบบ ปลอดภัยอะค่ะ แนะนำให้ทานเลย มันเห็บมันเหน็บเนี่ยแหละค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เพนขอจัดการ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อันนี้พี่เพนก็ไม่ได้ขุดหลุมใหญ่หลุมลึกอะไรนะ ก็เนี่ยค่ะ ดูเอา ประมาณนี้แหละค่ะ ลองทำดูค่ะ ทำเป็นเรื่องเป็นราวก่อนหน้านี้พี่เพนก็ปลูกดินแข็งๆนั่นแหละ แต่วันนี้จะเอาจริงจังดูซิว่าการปลูกดินอย่างนี้จะเป็นยังไง ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่เพนขอลาไปด้วยสวนเขียวๆของพี่เพนแล้วกัน <laughs> เป็นสวนที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ คิดดู มองไปตรงไหนก็สวยเขียวชอุ่มไปหมดละค่ะ เป็นไง <laughs> สวัสดีค่ะ